รวย บ่ทันถืกเลขก็รวยพี่น้อง บอก
โอ้
ขอบคุณพ่อ สิแจกเงินพี่น้อง
เอา สิว่าจังซั่น
มันใส่บ่เบิดจักเทื่อในเงินนี่ แจกซื่อๆ นี่
โอ้ เงินเหลือ
เหลือถุงพี่น้อง ให้เขามา ไปได้ยินคลิปนี้เขามาพี่น้อง
โอ้ย
บอกหมายเลขโทรศัพท์ คันผู้ใดมีตรงหมายเลขนั้น หมู่นั้นเจ้าสิได้เงินหมื่นพี่น้อง
ปาดโธ่ <laughs> อ้าว พี่น้องเอ้ย บาดนี่
แล้วให้เลขพร้อม ถืกทั้งเลขได้เงิน ไปปลดหนี้ปลดสินพร้อม ซอยเหลือเจ้า พี่น้องเขามา
โอ้ ปาดโธ่ ปาดโธ่ เป็นจังได๋เนาะ บาดนี่ มาแปลกกันเนาะพี่น้องเอ้ย โอ้ อ้าว สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อดาบเซียนระยองครับ
ครับ สวัสดีครับผม
อ้าว พี่น้อง ข่อยตั้งกล้องบ่ทันเลย จักมาแบบใด จักใดที่ว่าตั้งกล้องด่วนเลย เอา พ่อดาบเซียนระยองมาแล้ว เงินเหลือถุงว่าซั่นพี่น้อง เงินเหลือถุง เสียมาให้โชคเอฟซีก่อนปีใหม่ว่าซั่น เป็นจังไดคุณพ่อ เป็นจังไดครับ
ไปดี
โอ้
ล่างให้วิ่ง 3 เลยพี่น้อง
โอ้
ล่างวิ่ง 3 รอง 6 จับคู่
โอ้
เอาให้เขามาอีก 7,000 คน คนจะเป็นยังไงจับคู่ให้
เอา พ่อดาบเซียนระยอง
ไป
พ่อดาบมาเองพี่น้อง พ่อดาบมาเอง
นะครับ วิ่งเงินล้านนะพี่น้อง เลข 3 พี่น้อง เลขล่างนะพี่น้อง
อันนี้เฉพาะล่างบ่พ่อ
เฉพาะล่าง แต่ให้ขยับขึ้นบนก็ได้ เลขค้างนี่ให้ขยับขึ้นบนก็ได้
ไปได้ทางบนทางล่างเนาะ
มัน
วิ่ง 3 ตัวเดียว
ถูกต้องครับ วิ่ง 3 ตัวเดียว
เอา เลขวิ่งเงินล้านพี่น้อง
แม่น
วิ่ง
ประกาศให้ อยู่ในเมืองไทยอยู่ในต่างประเทศให้เห็นเลยพี่น้อง
อืม
เป็นหยังคุณพ่อดาบเซียนย่องคือว่า จ้อยๆมันถือแม่นบ่มันบ่แม่นหรอกพี่น้องผมก็ของผู้เจ้าแต่เบิ่งนี่มันถือมาตลอดแม่นบ่ล่ะ
ครับ เด็กวิ่ง
ถือแล้วแหละพี่น้อง ผมบ่แนะนำให้พี่น้องซื้อเป็นล้านผมแนะนำซื้อพัน 2,000ก็ได้ซ้ำสิใส่อะ
อ่ะ อ่ะ อ้าว หลุดไปแล้วครับ อ่า อ่า
ขออภัยนะพี่น้องโทรศัพท์มันตัดไป
เอาครับผมครับผม เอาล่างวิ่งสาม
ล่างวิ่งสามพี่น้อง
ครับ
นั่นคือเปิดใจ เลขวิ่งเงินล้านพี่น้อง
อืม อ่า
หมู่เจ้าเข้ามาคลิปนี้หมู่เจ้าได้ทั้งเลข
อ่ะ
ได้ทั้งเงินพร้อมพี่น้อง
โอ้
คุณพ่อสิแจกให้10ท่าน
ครับ
ท่านละ10,000 บาท
10ท่านท่านละ10,000 บาท
แมนแต่ค่าท่านอยู่ในไลน์ของคุณพ่อ
ครับ
ให้ท่านละ100,000 บาท
โอ้
ครอบครัวพี่น้อง
อือ
อันนี้คือคุณพ่อเนี่ย ทำบุญทำไหนก็ทำมาเบิดแล้ว
อ่า
มันก็จะเอาเงินให้หมู่เจ้า
ครับ
เอาไปปลดหนี้ปลดสินให้ได้
อื
มีหนี้ก็ไปใส่หนี้
มอืม
บ่มีหนี้ก็ไปซื้อหนี้งัวมากิน
<laughs> อืม
เอาให้ไปแล้วเด้
โอ้ อืม
บอกบ่ได้เป็นสสได้พี่น้องแต่ว่าผมเป็นผู้หวังดีอยากซอยเหลือประชาชนพี่น้อง
อ่า ครับ
บอกหน่อยๆวันใจๆพี่น้องให้มากดไลค์กดแชร์ช่อง
อืม
มหาเฮงหรือช่องเชื่อของหาพี่น้อง
ครับผม
ประกาศเป็นทางการมาคุณพ่อดาบเซียนยองให้แล้วนะ
อืม
คนที่คุณพ่อจะบอกว่าท่านจะมีโชคเดี๋ยวคุณพ่อจะให้เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านมันมี10เบอร์แต่ให้เอาข้างหลังนะพี่น้อง
อ่าครับผม
เอาเลขตัวเดียวข้างหลังน่ะ
อ่า
ประกาศ 10คนคันมี20ก็ให้20คนต่อหมื่นคือกันพี่น้อง
อ่า
มีแสนผมก็ให้เบิดทุกคนพี่น้องขอมันมี
โอ้ อ่า เฉพาะแฟนพันธุ์แท้พี่น้องสำหรับคนที่ติดตามพ่อดาบเท่านั้นนะถึงจะรู้ เด้อพี่น้องเด้อ เตรียมกระสอบไปใส่พร้อมว่าสั่นพี่น้อง
ฟันพี่น้องฟันไปเลยเลขล่างคุณพ่อนี่ฟันให้63เม็ดเดียวเลยพี่น้อง
โอ้
ฟัน63เม็ดเดียวเลยแต่ว่าเลขตัวนี้ ให้ขยับบนขยับล่างเลยพี่น้อง
อ่า
แต่ว่าเลข ของคุณพ่อนี่ฟันให้83ไปแล้ว
อ่าบน
บนคุณพ่อฟันให้183
อ่า
แต่ว่าค่าขยับตัวนี้ก็ต้องเป็น163หรือ863พี่น้อง
อืม
ย้ำบอกว่าเลขล่างหางเดียวได้พี่น้อง
อืม
แต่ให้เอาขึ้นไปบน ถ้าเอาขึ้นไปบนให้หลักร้อยคือ1กับ8
ครับผม
หมุนไม่ใส่63ตัวเดียวพี่น้อง
อืม
ได้เข้ามาฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์แล้วก็เจ้าก็สิมีโชค
ครับ
หมายเลขคุณพ่อสิบอกว่าเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของท่านมี10หลัก หลักสุดท้ายได้พี่น้อง
อ่า
แล้วก็ คนอยู่ในไลน์ของคุณพ่อ 269,000 คน หวังว่าท่านจะโชคดีถึงว่าท่าน ถ้าไม่เข้ามาดูคลิปเนี่ย
ครับ
แต่ผมก็อยากบอกให้มาอยู่ในคลิปนี้
อ่า
มากดไลค์กดแชร์ 269,000 คนให้มากดไลค์กดแชร์ คลิปนี้
ครับผม
หมู่เจ้า ก็สิได้เงิน
อ่า
ครอบครัวละแสนเนี่ยพี่น้อง
โอ้
ให้2 ล้าน
อืม
บ่เว้าเล่นแล้วก็ เตรียมจับโทรศัพท์ไปรถ
อ่า
หมายเลขตัวเดียวหางเดียวครับ
ครับผม โอ้ ของแท้ของแท้พี่น้องของแท้ อืม ล่าง63เม็ดเดียว
ครับผม
อ่า กลับหัวบ่ล่ะพ่อ
มันก็มีส่วน
กันไว้
กระดูกอะไรกับบ่ว่าเอาตรงๆก่อน
อ่า
เอาตรงๆก่อนพี่น้อง
ครับผม
ไอ้ส่วน93ก็เดี๋ยวเอาตรงนี้ก่อน
อ่า
เพราะว่าเลขมันมีที่มาที่ไปพี่น้อง
โอ้
บ่เว้าเล่น
ครับ
ๆเลขตัวนี้ได้ทำพิธีเป็นเสร็จเรียบร้อยพี่น้อง
หืม
ขันภาษาลาวเอิ้นว่า ทำพิธี เสร็จเรียบร้อยนะภาษาลาวเสร็จเรียบร้อย
<laughs> ทำพิธีแบบไหนพ่อเอาเลขมาทำพิธีแบบไหน
ทำแล้วทำพิธีแล้วเนาะกุมารแล่นสดกันต่ำต่ำเนาะ
โอ้
63พี่น้อง
กูบ้านแลนต่ำเลยเลขตัวนี้
แอน
ปาดโท
นั่นแหละคุณพ่อเลยมาประกาศพร้อมคุณพ่อก็สิแจกของขวัญพ่อ ทุกช่องเลยคุณพ่อไปอยู่ช่องไหนคุณพ่อประกาศเบิดทุกช่อง
อืม ครับ
แล้วก็ขอบคุณทีมงานทั้งสองที่มีน้ำใจ
ครับ
และบ่ให้ผิดหวังพี่น้อง
อืม อืม
บ่ได้เอาเลข0บ่ได้เอาเลข8บ่ได้เอาเลข9นี่พี่น้องตัวหน้าบ่เอาเอาตัวหลังพี่น้องเอาตัวท้าย
ครับผม
ข้าสิเอาตัวหน้ามันก็ถึงพุทธคนตัวเนาะ
อ่า
เอาตัวหลังพี่น้องหนึ่งตัวหลังแหละครับผู้ใดมีโซ่กับผู้นั้นล่ะซ้ำเอาซื้อเลขกับพี่น้อง
อ่า
พูดละพี่น้องคันช่วงพี่น้องเขามาหลายคนล่ะผมจังที่เสลยพี่น้อง
อืม <laughs>
ช่วงนี้เอารุ่นเลขไปก่อนพี่น้อง
เอาเลขไปสักก่อนเจ้
แม่น
อืม พี่น้อง ขอมาฟังนำกันเด้อพี่น้องเนาะ สำหรับตัวเลขแนวทาง งวดสุดท้ายของปี บนหางเดียวล่างหางเดียวพ่อดาบเซียนระยองครับ เพราะ
เพราะต้องการคุณพ่อต้องการให้พ้นหนี้พ้นสินได้พี่น้อง
อืมครับผม
เฮ้ยนังอยู่มันยืดเยื้อไอ้หยัง
โอ้
ตังมันยืดเยื้อหมู่เจ้าซื้อเลข20หางก็บ่ถือคือเก่าพี่น้อง
อ่า อืม
เอาว่าให้เลขพร้อมให้เงินพร้อมพี่น้อง
อืม
เตรียมตัวรวยแล้วพี่น้อง
ครับผม อืม
ผมบ่ได้เป็นสสแต่ผมเป็นประชาชนเนี่ยพี่น้อง
<laughs>
อยากช่วยเหลือบอกจริงๆ
อ่า อ่าโอ้
คนมีน้ำใจพี่น้องก็ซ้ำนี่แหละคนบ่เว้าบ่ปากดอก
อ่า
แต่พูดจริงทำจริงก็ซื้อจริงพร้อมงานนี่ แต่ขนาดผม รางวัลที่สองผมยังใส่วันเบิดพี่น้องเอ้ยลอตเตอรี่ผม
<laughs> เออ
เอามาถือเลขวิ่งอีกแต่ละงวดแต่ละงวดมันที่หน่อยว่ะพี่น้อง
เออ ถือว่าเป็นประวัติศาสตร์ได้เลยพี่น้องเนาะประวัติศาสตร์นี่พี่น้อง
จากวิ่งสามลาง ครับเบิ้งมางานกันไปวิ่ง4หลัก10มาวิ่งล่าง วิ่งล่าง 8กับไปล่องวิ่งบน8อีกกับพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังไดเงิน
อื ม
ไอ้ผมบ่ได้เว้าเล่นนะพี่น้องคันอยากรวยให้มึงเจ้าวิ่งเลย
อ่า
ภายในเลข3ตัวที่ผมพ่อบอกเนี่ย
อืม
มี3มี8มี
อ่า
6และมี1 4ตัวเลยพี่น้อง
ครับ
หมู่เจ้าสิรวยพี่น้อง
โอ้
สองหางเนี่ยมัดค้อนไว้เนี่ย83กับ63มันน่ะ
อ่า
เอา8หลักร้อยเอา1เป็นหลักร้อยหมู่เจ้าสิรวย
โอ้ อืม
ย้ำบอกว่าหางนี่ให้ ถ้าพอ63นี่พี่น้องให้อยู่ล่างน้ำ
อืม อื
อย่างเงิน 60,000เนี่ย
ม
ลงทุน1,000พี่น้อง
มา
บ่ยากบ่ซ่าเนี่ยแล้วก็แถมอีกเงินหมื่นอีกคุณพ่อก็จะให้อีก
แคปหน้าจอครับผม ครับผม พูดไปเลยพ่อ
ครับพี่น้องซี่ ตั้งใจฟังนะพี่น้อง
อ่ะ
ผมสิซอยเหลือประชาชน
ครับผม
อยู่ในเมืองไทย หรืออยู่ในต่างประเทศ ถ้าหมายเลขโทรศัพท์ของท่านตรงกับคุณพ่อบอก
ครับ
หมายเลขตัวเดียวพี่น้อง
อืม
10ตัวคุณพ่อเอาตัวเดียวสุดท้าย
อ่ะ
8พี่น้อง
ฮะ
8พี่น้อง
โอ้
คันพี่น้องมี8
อ่ะ
ให้พี่น้อง กดโทรศัพท์มาพี่น้อง
โอ้
แล้วพี่น้องอยู่ในไลน์ คันพี่น้องมี8แล้วก็เตรียมรับเงินไปเลย200,000 บาทพี่น้อง
โอ้
ถ้าพี่น้องอยู่ทางนอกเตรียมรับ10,000 บาทขามีหมายเลข8หมายเลขโทรศัพท์ตัวสุดท้ายเลยพี่น้อง
อ่ะ
ผู้ใดโชคดีคุณพ่อบ่รู้ ขอให้หมู่เจ้าโชคดีเลยพี่น้อง
อืม โอ้
บ่ได้หน่อยบ่หวานๆบ่จ่อยๆพี่น้อง
ครับ อ่ะ
จะซอยเหลือสิซอยแบบใดจังหมู่เจ้าจังสิไปให้มันถึงดวงดาวพี่น้องแต่บัดนี้ผม
อืม
หาเลขหาเบอร์มากอะคือเอาว่าเอาเงินซะพี่น้อง
อ่ะ
เอาเงินไปซะ
โอ้ ใครที่
หมู่เจ้า
สรุปแล้วใครที่ลงท้ายหมายเลขโทรศัพท์
ไปซื้อนี่ซอไป
ลงท้ายด้วย8
ครับผม
ให้โทรไปหาพ่อดับเซียนระยองเลย
โทรไปหา คุณพ่อดาบเส้นย่องก็ได้โทรไปหามหาด้วยไปเก่งทั้ง
โอ้
มหาเฮงก็ได้
<laughs> โอ้มาให้กันโทรไปหาคุณพ่อละ
แต่ว่า
<laughs>
คันคุณพ่อรับสายคุณพ่อคนทางให้พร้อมทันทีเลย
โอ้ เอา
แล้วก็ได้รับแล้ว อย่าลืมมายืนยันในช่องมหาเฮงหนึ่งเก็บของหานั่นพร้อมเด้อพี่น้อง
โอ้พี่น้องเอ้ย อืม ลงท้ายด้วยเลข8ได้เพียงเด้อแล้วก็ สำหรับรัฐบาลไทยงวดวันที่16นี่พี่น้อง
ครับ พร้อมสิโอนให้ อย่าให้เกินวันที่16นะพี่น้อง
โอ้ มันบ่เกินชั่วโมงดอกพ่อ
แม่นอันนี้วันที่10บ่แม่นบ่
อ่า
มีโอกาส 5 วันพี่น้อง
โอ้
ยังมีโอกาสอยู่ ถ้าขยายเกินวันที่ 16 ปิด ปิดทันทีพี่น้อง
โทรด่วนครับผม โทรด่วนเลย ใครที่มีลงท้ายด้วยเลข 8 โทรด่วนหาพ่อดาบเพิ่นพี่น้องเนาะ
แต่ว่าทางไลน์ผมปิดนะพี่น้อง
ครับผม
ทางไลน์ผมปิด เพราะว่าวันที่ 1 เขาเจ้ายังมีสิทธิ์อยู่ เพราะว่าให้ฉลองปีใหม่ได้พี่น้อง
ครับ